ถึงพี่น้องที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้า อัตถา ผู้บัญชาการกองกำลังแห่งแสงสว่างกาแล็กซี่ ขอแจ้งข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับ การเลื่อนขั้นของพวกท่าน พี่น้องที่รัก ช่วงเวลาต่อจากนี้ turbulent มาก หากท่านคิดว่าชีวิตประจำวันตอนนี้วุ่นวายมากพอแล้ว เตรียมตัวเถิด ท่านจะเข้าใจในไม่ช้า กระบวนการเปลี่ยนแปลงบนโลกจะทวีความรุนแรงขึ้น และไม่ใช่ทุกอย่างจะจบลงอย่างสันติ มนุษย์จะต้องหยุดฟังคำลวง จากคนที่มีจิตใจคับแคบได้แล้ว พวกเขาสนใจแต่จะทำให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่ ด้วยการสะสมเงิน อำนาจ และกดขี่มนุษยชาติ ไม่ว่าจะใช้เล่ห์เหลี่ยมใด ก็ไม่มีอะไรเป็นไปตามที่พวกเขาต้องการ พวก Dark Entity ต้องการจะควบคุมระบบเดิมต่อไป เพียงแต่ทำให้มันลุกล้ำมากขึ้นในอนาคต เช่น แทนที่มนุษย์ด้วย AI และสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร เสียใจด้วย แต่มันจะไม่เกิดขึ้น ดาวอังคารได้รับการชำระล้างจาก Reptilian โดย Ashtar Command แล้ว สภาพพื้นผิวดาวอังคารอันตราย รุนแรง และคาดเดาไม่ได้ ดาวได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงระหว่างสงคราม ระหว่าง Galactic Life Force และ Reptilian ดาวดวงนี้ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป พวกเขา Corrupt Soul คิดว่าพวกเขาสามารถทำพิธีกรรมชั่วร้าย ความโลภ และอื่นๆ ต่อไปได้ในที่อื่นในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และเราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น พวกเขาควรจะระวังหลังตัวเอง เพราะ AI กำลังแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน มันจะหันมาทำร้ายเจ้านายของมัน และทำลายทุกสิ่งที่ขวางทางสู่ความสมบูรณ์แบบของมัน มนุษย์จะถูกมองว่าเป็นข้อบกพร่องโดย AI เมื่อเร็วๆนี้ Ashtar Command ตรวจพบยานอวกาศกำลังมุ่งหน้าสู่โลก มันไม่ตอบสนองต่อคำสั่งของเรา เราจึงใช้ยานของเราสแกนยานที่ไม่ปรากฏชื่อนี้ด้วยแสงสว่างจ้า แสงเหล่านี้มีความแข็งแกร่งมากจนปรากฏให้เห็นในมิติ3ของพวกท่าน ภาพเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้บนท้องฟ้าโดยมนุษย์ในญี่ปุ่นที่เมือง มิคุริยะพอร์ต ในไดเซน บนอินเทอร์เน็ตของท่านมันถูกอธิบายว่าเป็นเก้าเสาแห่งแสง นี่ไม่ถูกต้อง แสงนั้นมาจากหนึ่งในยานกาแล็กติกของเรา หลังจากสแกนยานอวกาศที่ไม่รู้จัก ซึ่งถูกปิดบังและกำลังบินไปทางโลก ปรากฏว่า Reptilian Mothership ขนาดใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งของโลกของท่าน พวกเขาวางแผนที่จะบุกยึดครองโลกและลงมาจอดในโลกของท่าน โดยไม่ซ่อนตัวจากมนุษย์ เมื่อพวกเขาถูกค้นพบโดย Galactic Life Force เราจึงส่งสัญญาณเตือนให้พวกเขากลับลำและออกไปทันที เมื่อยานของ Reptilian Mothership เห็นกองยานอวกาศขนาดใหญ่ของเราอยู่รอบๆโลก พวกเขาก็ออกจากพื้นที่ไป พวก Dark Player พยายามขอความช่วยเหลือจากนอกโลก ซึ่งเป็นความพยายามที่ไม่ประสบความสำเร็จอีกครั้งของฝ่ายมืด ข้าพเจ้าเบื่อหน่ายกับกลยุทธ์ทัศนคติและความเย่อหยิ่งของพวกเขา หลังจากผ่านไปหลายพันล้านปีที่โลกใบนี้ถูกกดขี่เป็นพักๆ ในที่สุดมันก็จะเป็นอิสระ กองยานของข้าพเจ้ายังคงกำจัด Dark Soul อย่างต่อเนื่อง แม้พวกเขาจะต่อต้านและพยายามขัดขวางกระบวนการเลื่อนขั้น แผนของพวกเขาคือการใช้ยานอวกาศเพื่อวางอาวุธที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายบนโลก พวกเรา Galactic Life Force รวมทั้งข้าพเจ้า ตระหนักดีถึงสิ่งที่ Dark Force พยายามทำอยู่ พวกเขาต้องการโจมตีด้วยนิวเคลียร์จากนอกโลก ข้าพเจ้ารวบรวมยานมากพอที่จะปกป้องดาวเคราะห์สองดวงอย่างโลกได้ โปรดอย่าใส่ใจกับการขู่ของพวกเขา พวกเขาไม่สามารถหยุดกระบวนการเลื่อนขั้นและเอาชนะพลังแห่งสวรรค์ได้ ทุกอย่างดำเนินไปตามแผนของสวรรค์ โลกของท่านกำลังหมุนเร็วขึ้นอันเป็นผลมาจากการสั่นสะเทือนระดับสูงที่มาจากจักรวาล Light Community ยังคงเพิกเฉยต่อคำเตือนของข้าพเจ้าเกี่ยวกับแอสทาปลอม ที่เรียกตัวเองว่าแอสทาเชอรัน ข้าพเจ้าอธิบายในข้อความก่อนหน้านี้แล้วว่าข้าพเจ้าใช้ชื่อแอสทาเท่านั้น เชอรันเป็นชื่อมนุษย์ยิว ไม่ใช่ชื่อพรีไอเดียน พวกเราไม่มีนามสกุล เราใช้เฉพาะชื่อแรกเท่านั้น ข้อความใดๆที่บอกว่ามาจากแอสทาเชรัน ไม่ได้มาจากข้าพเจ้า ผู้นั้นกำลังสื่อสารกับตัวเองหรืออัตตาของพวกเขาอยู่ ข้าพเจ้าไม่ได้มาให้ข้อความกับทุกๆคน คนเดียวกันทุกสัปดาห์ ข้าพเจ้าไม่มีเวลาทำเช่นนั้น เนื่องจากข้าพเจ้าเป็นผู้บัญชาการกาแล็กติกของ Ashtar Command และ Galactic Light Force และกองยานของเรายังเพิ่มขนาดเป็น2เท่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพื่อให้ท่านเห็นว่า ตำแหน่งของผู้บัญชาการของข้าพเจ้าต้องรับผิดชอบมากเพียงใด เมื่อข้าพเจ้าพักผ่อน Galactic Light Force ต้องใช้ผู้บัญชาการ Galactic ถึง 8 คนเพื่อมาแทนข้าพเจ้า Dark Minion กำลังเผยแพร่ข้อมูลเท็จผ่าน Light Community เพื่อสร้างความสับสน และชะลอกระบวนการเลื่อนขั้น พวกเขาจะถูกลงโทษโดยการสูญเสียสิทธิ์ที่จะได้รับร่างกายอีก ไม่มีใครสามารถเอาชนะแสงสว่างได้ จงมองโลกในแง่ดีและเข้มแข็งในกระบวนการขึ้นสู่โลก 5D ใหม่ ขอบคุณท่าน Ambassador of Galactic Light Force ขอส่งความรักอันยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้าไปยังพี่น้องทุกท่าน อัชชา โดย เอลินา เวลาเกส Ambassador of Galactic Light Force